สวัสดีครับสำหรับใครที่เป็นพนักงานส่วนท้องถิ่น แล้วกำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ อยากจะเปลี่ยนไปสู่สายงานวิชาการ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกขั้นตอนที่เป็นทางการเลยครับ มาดูกันว่าเส้นทางนี้มันเป็นยังไงกันแน่ กำลังคิดคิดอยู่ใช่ไหมคะว่า อยากจะลองเปลี่ยนสายงานไปทำตำแหน่งวิชาการดู ถ้าใช่แล้วก็มาถูกที่แล้วครับ เพราะเดี๋ยวเราจะมาแกะรอยทุกขั้นตอนแบบเข้าใจง่าย ๆ กันเลย แล้วที่พีคที่สุดเลยนะ คือเรื่องเวลาครับ เชื่อไหมคะว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่เริ่มจนจบเลยนะ ถูกออกแบบมาให้เสร็จภายใน สิบหก วันทำงานเท่านั้นเอง โห คือมันเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมาก ๆ เลย โอเคครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดๆ นะครับ เราจะไล่ดูกันไปทีละสเต็ปเลย มีทั้งหมด หก ขั้นตอนหลักๆ ด้วยกัน ก็จะเริ่มตั้งแต่การเตรียมการก่อนเลย ไปจนถึงขั้นตอนการสมัคร การสอบ การจัดอันดับ แล้วก็ปิดท้ายที่การแต่งตั้งครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยครับ เส้นทางสู่การเปลี่ยนแปลง หรือจะเรียกว่าเป็นแผนที่สู่อาชีพใหม่ก็ได้ครับ รู้ไหมครับว่าจุดเริ่มต้นจริง ๆ เนี่ย มันไม่ได้เริ่มตอนที่ประกาศรับสมัครนะ แต่มันเริ่มก่อนหน้านั้นอีกครับ คือเริ่มจากการวางรากฐานที่สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือการตั้งคณะกรรมการคัดเลือกขึ้นมาก่อน เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างเนี่ยโปร่งใสและยุติธรรมตั้งแต่ต้นเลย ทีนี้คณะกรรมการคัดเลือกเนี่ยเขามีอยู่ สอง แบบหลักๆ นะครับ แบบแรกก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆน่ะตั้งขึ้นมาเองเลย ส่วนแบบที่ สอง ก็คือ ให้คณะกรรมการกลางของจังหวัด หรือที่เราเรียกกันติดปากว่ากอบตจังหวัด เขามาจัดการให้แทน ซึ่งแน่นอนว่าโครงสร้างของกรรมการทั้งสองแบบก็จะต่างกันไปครับ แล้วการประชุมครั้งแรกของคณะกรรมการนี่แหละโอ้โห บอกเลยว่านี่คือหัวใจของเรื่องเลยครับ เพราะมันคือจุดที่กติกาทั้งหมดจะถูกเซตขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระเบียบ การสอบ วันเวลา สถานที่สอบ คือทุกอย่างจะถูกตัดสินใจ แล้วก็เคาะในที่ประชุมนี้เลย โอเค ต่อกันที่ส่วนที่ สาม ครับ เส้นทางการสมัคร มาดูกันว่ามีdeadline กับข้อกำหนดอะไรที่สำคัญสำคัญบ้าง ในประกาศรับสมัครที่เป็นทางการเนี่ยนะครับ ข้อมูลพวกนี้คือต้องมีให้ครบถ้วนเลยนะ ซึ่งมันสำคัญมาก เพราะมันจะช่วยให้คนที่สนใจสมัครเนี่ยเข้าใจตรงกันหมด แล้วก็จะได้เตรียมตัวถูกตั้งแต่เรื่องคุณสมบัติ ไปจนถึงรายละเอียดการสอบเลยครับ แล้วนี่คือไทม์ไลน์สำคัญที่ต้องกาปฏิทินไว้ตัวโตๆเลยครับ คือเขาจะต้องประกาศรับสมัครล่วงหน้าอย่างน้อย สิบห้า วันทำการนะ จากนั้นก็จะเปิดรับสมัครอีกอย่างน้อย สิบ วันทำการ แล้วก็สุดท้ายก่อนจะสอบจริงเนี่ยต้องประกาศรายชื่อคนที่มีสิทธิ์สอบล่วงหน้าอีกอย่างน้อย สิบ วันทำการครับ จะเห็นว่าแต่ละช่วงเวลานี้เป๊ะมาก ไปต่อกันที่ส่วนที่ สี่ เลยครับ การฝ่าด่านทดสอบ มาดูกันดีกว่าว่า การสอบกับเกณฑ์ตัดสินเนี่ยมันเป็นยังไง การสอบนี้เขาจะแบ่งเป็น สาม ส่วนชัดๆเลยนะครับ ก็คือมีภาคกที่วัดความรู้ทั่วไป ภาคขอ อันนี้จะวัดความรู้ที่มันเฉพาะสำหรับตำแหน่งนั้นๆเลย แล้วก็สุดท้าย ภาคคอ ก็คือการสัมภาษณ์ เพื่อดูความเหมาะสมกับตำแหน่งงาน การแบ่งแบบนี้ก็ดีนะครับทำให้เราเตรียมตัวได้ตรงจุดมากขึ้น และนี่คือตัวเลขที่สำคัญที่สุดเลยครับ ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แต่เดี๋ยวก่อน มันไม่ใช่แค่คะแนนรวมนะครับ จุดที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยก็คือ จะต้องทำคะแนนให้ผ่านเกณฑ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกภาคนะครับ ย้ำว่าทุกภาค ทั้งก ข และค คือพลาดภาคใดภาคหนึ่งไปนี่ไม่ได้เลย แล้วเพื่อเป็นการตอกย้ำเรื่องความโปร่งใสของกระบวนการทั้งหมดนะครับ เขามีกฎเหล็กระบุไว้ชัดเจนเลยว่า ถ้าเกิดจับได้ว่ามีการทุจริตขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย ประธานกอบตจังหวัด เขามีอำนาจสั่งยกเลิกการคัดเลือกครั้งนั้นได้ทันทีเลยนะครับ ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นชัดๆเลยว่า เรื่องความซื่อสัตย์เนี่ยเขาไม่ประนีประนอมด้วยเลย มาถึงส่วนที่ ห้า กันแล้วค่ะ เรื่องของการจัดลำดับผู้สมัคร เอะเราจะเกิดคะแนนมันเท่ากันเป๊ะๆล่ะ ใครจะได้ไปต่อ เดี๋ยวมาดูกัน คือหลักการพื้นฐานมันก็ตรงไปตรงมานะครับ ก็คือเรียงลำดับจากคนที่ได้คะแนนรวมสูงสุดจากทั้ง สาม ภาค ไล่ลงมาเรื่อยๆ แต่เรื่องมันจะเริ่มซับซ้อนขึ้นมานิดนึง ก็ตอนที่มีคนได้คะแนนรวมเท่ากันเนี่ยแหละครับ ถ้าเกิดว่าคะแนนรวมเท่ากันปุ๊บ เขาจะมีสเต็ปการตัดสินแบบนี้ครับ ขั้นแรกเลยนะ เขาจะไปดูที่คะแนนสัมภาษณ์หรือภาคคอก่อนเลย ใครได้เยอะกว่าก็ชนะไป ซึ่งตรงนี้มันก็สะท้อนให้เห็นว่าระบบเขาให้ความสำคัญกับเรื่องความเหมาะสม แล้วก็ทัศนคติเป็นอันดับแรกเลยนะครับอ่ะแต่ถ้ายังเท่ากันอีก ก็จะไปดูที่คะแนนความรู้เฉพาะตำแหน่งหรือภาคขอ แล้วถ้ายังยังเท่ากันอีก ก็ไปดูภาคกอความรู้ทั่วไป แล้วถ้ามันยังเท่ากันไปหมดทุกอย่างเลยล่ะ ทีนี้ล่ะครับ เขาจะให้สิทธิ์คนที่ได้เลขประจำตัวสอบก่อน หรือพูดง่ายๆก็คือ คนที่สมัครก่อนนั่นเองครับ และแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ การแต่งตั้งขั้นสุดท้ายจากผู้ที่สอบผ่านก้าวไปสู่ตำแหน่งใหม่ ลำดับเหตุการณ์ในช่วงสุดท้ายเนี่ยจะเป็นไปตามนี้เลยครับ คือเขาจะประกาศขึ้นบัญชีคนที่สอบผ่านไว้เป็นจำนวน สอง เท่าของตำแหน่งที่ว่างนะครับ จากนั้นก็จะเรียกคนที่ได้ลำดับที่ หนึ่ง มารายงานตัวภายใน สามสิบ วัน พอได้คนครบตามจำนวนที่ต้องการแล้ว บัญชีสำรองที่เหลือก็จะถูกยกเลิกไป แล้วก็ปิดท้ายด้วยการออกคำสั่งแต่งตั้งอย่างเป็นทางการครับ แล้วก็มีอีกเรื่องที่สำคัญนะครับ เพื่อให้มันมีกลไกการตรวจสอบถ่วงดุลกัน ตลอดกระบวนการทั้งหมดนี้เลยเนี่ย เอกสารสำคัญทุกอย่างจะต้องถูกส่งรายงานไปที่คณะกรรมการระดับจังหวัดตลอดครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่าทุกขั้นตอนมันโปร่งใสจริง ๆ แล้วก็สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ด้วย พอเราได้เห็นภาพรวมของกระบวนการทั้งหมดนี้แล้ว มันก็มีคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ไอ้กระบวนการที่มีโครงสร้างชัดเจน มีระบบเป๊ะๆขนาดนี้เนี่ย มันรับประกันได้จริง ๆ หรือเปล่าว่าจะได้คนที่ใช่ที่สุดสำหรับตำแหน่งนั้นเสมอไป อืม เป็นคำถามที่น่าคิดเหมือนกันนะครับ